ดีไม่เห็นแล้วจะไม่ดีไม่ใช่นะ ทั้งดีและไม่ดีเนี่ยต้องไม่ยึดติดเลย ครับ ต้องให้เข้าใจคุณอัธยารู้เรื่องไหม คุณนันทิดา แมว ติ้งฟังเข้าใจนะ
ค่ะ พอเข้าใจ
ค่ะอาจารย์
ก็ สาธุค่ะ
ที่เราเรียกว่านึกน้อม นะโมนอบน้อม นะโมนึกน้อมนอบน้อม แค่นอบน้อมเนี่ย คำว่าน้อมกายน้อมใจเนี่ย ใจมันน้อมไปแค่ระลึกได้ว่า ระลึก ว่า ดวงจิตเราสว่าง เราเห็นอยู่แล้วแต่เรารู้ว่าเออนี่ดวงจิตเราสว่างรู้ตัวนี้ เป็นนะโม ที่ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัวนี้ตัวเดียวพอ แค่น้อมใจได้ตัวนี้ นี่รายละเอียดของจิตนะ เรา ไม่กำหนดอะไรเลยเพียงแต่สติระลึกรู้ ระลึกได้นึกได้ แล้วตัวสตินี่เป็นสัมมาสติแหละ นึกได้ในกายในเวทนาในจิตในธรรมมันระลึกได้หมด แล้วก็เป็นสัมปชัญญะ แล้วก็ไม่เอาทั้งสติไม่ต้องธรรมญะคือสติตัวที่กำหนดนี้ไม่เอาแล้ว เป็นสติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ที่ว่าจิตเห็นจิตนะ จิตเห็นกายจิตเห็นเวทนาจิตเห็นจิต จิตเห็นธรรม รู้เห็นในธรรม ตัวจิตตัวนี้เป็นตัว จิตที่เกิดจาก ที่เราบำบ่มบำเพ็ญมา พอมันเกิดปิติ ปิตินี่ก็เป็นปิติสัมโพชฌงค์แหละ มันเป็นเองแหละ แค่นึกถึงความรักเมตตาที่มีต่อแม่ ความรักเมตตาที่มีต่อลูก ความรักเมตตาที่มีต่อบุคคลที่เรารัก แล้วก็ไม่มีความเกลียด ในรักเมตตาตัวนี้ ผมวิหารธรรมตัวนี้ที่มันเป็นอุเบกขาตัวนี้ไม่มีเกลียด ไม่มี bias ไม่มีลำเอียง ไม่มีอคตินะ แล้วความรู้สึกรู้เห็นจะเป็นไปโดยธรรมชาติ แต่ก็ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะ ต้องสลัดตัวตนจากรู้จากเห็นอีก คุณ คุณคนเราเนี่ยจะต้อง ฝึกอบรมตัวเองเนี่ย ฝึกไปอย่างนี้บ่อยๆจนทั้งว่า เห็นจิตตัวเองแล้วนะ แล้วจิตไปเห็นตัวจิตที่มันคิดนึกเข้าไปอีก <laughs> ที่จิตเห็นจิตเนี่ย คุณ คุณจิตสุภาเข้าใจนะ
เข้าใจเจ้าค่ะหลวงพ่อ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลยค่ะหลวงพ่อ หรือว่าจิตดวงนี้ปรารถนาพระนิพพานจึงไม่เกิดฤทธิ์หรือหรือยังไงเจ้าค่ะหลวงพ่อไม่เข้าใจค่ะ
ไม่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะว่าของเธอไปทางตัดหมดตัดถึงหมดไม่เอาอะไร
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่า จะถามว่า ในกายเธอมีมีความสว่างไหมจิตเธอจิตเธอสว่างไหมหลวงพ่อเห็นความสว่างในกายในจิตของเธอ จิตเธอก็สว่างกายเธอก็สว่าง
คนอื่นเขาจะมองเห็น
จักระที่หนึ่ง จักระที่หนึ่งเธอก็เปิดอยู่ ที่ไปที่วันก่อนที่เธอถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
ก็มีจริงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรก็คือ ญาติพี่น้องที่เขากำลังทุกข์อยู่
ค่ะ
แล้วที่ที่เคยมีกรรมมีเวรกันมาก็มากัน
ค่ะ
แล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำบ่อยๆ
ค่ะตรวจน้ำเช้าเย็นเลยค่ะเจ้าเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ถ้ากรวด กี่ครั้งก็ได้
ค่ะ
ก็จะได้ประโยชน์ คุณบุตรคุณว่านนะคุณโยมบำรุงดูเล็ก
มาก
ก็เช่นกันนะ ที่พูดในพูดรวมรวมทุกๆคน จะยกตัวอย่างของแต่ละบุคคลมาดู คุณยุพาเนี่ย คือ เรา ไม่ต้องเอาตัวเราว่าตัวฉันรู้ตัวฉันนี่ตัดทิ้งหมด ต้องไม่มีตัวฉัน
ไม่มีตัวกูของกูเหมือนพระอาจารย์ยันตราเคยเอาคำสอนหลวงพ่อพุทธทาสมาเทศสมัยนั้นปีสามสี่
ใช่ครับ ครับ
รัก
ใช่ครับ
เอ่อรักดีเกลียดชั่วก็ปรีพอกัน
ครับครับ ทั้งดีทั้งชั่ว เหมือนกัน พระพุทธ เจ้าตรงว่าทั้งชั่วทั้งดีอัปปรีทั้งนั้น
สาธุ
คือไม่ไปติดอยู่ในคำว่าดี ไม่ติดในดีในชั่ว เอาละทีนี้ถ้า เจ๊ปิ่นรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องได้หมดนะ
หลวงพ่อเจ้าขาถ้าให้ปิ่นนิ่งนิ่งอย่างเดียวอ่ะ
คุณระพีฟังเข้าใจหมดนะ
ตอนนี้ทำไมปิ่นนิ่งอย่างเดียวอ่ะ ปิ่นไม่เข้าใจจิตตัวเองอ่ะ
เห็นแสงในตัวไหม เห็นแสงในตัวไหม
คือรู้สึกเขาท่านเหมือนมันจะให้ปิ่นปล่อยปล่อยหลายๆอย่างในตัวออกให้หมดอ่ะ
ปล่อยสิ ต้องปล่อย
ค่ะ
ถ้ากำหนดแล้วมันไม่ได้อย่างที่ตะกี้พูดถึงตัวกูของกูเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ท่านจะไม่ให้ปิ่นยึดติดกับหลายๆอย่างเลยค่ะ
ที่
เพราะว่าแม้แต่
ต้องไม่ยึดติดแต่ทำหน้าที่อยู่นะไม่ใช่ขี้เกียจไม่ทำอะไรนะ
ยังหน้าที่ต้องทำค่ะเพราะว่า หลายคนยังต้องการปิ่นอ่ะเขาจะมาให้ปิ่นไปตลอด
ช่วยไปนะช่วยไป แต่ว่า
ต้องไปช่วยเขาอีกอ่ะ
ตัวตัวที่ว่าที่นี่ฉันทำทำได้ฉันทำดีฉันทำสำเร็จ ไม่มีฉัน
ไม่ค่ะ ปิ่นพยายามรักษาตัวก่อนถนอมตัวไว้ก่อนค่ะ ไม่กล้าเดินทางมากเลยค่ะ
ดี
ยังห่วงร่างกายตัวเองอยู่เพราะอายุมากขึ้น
ดีแล้วครับ
และตกเที่ยวนี้มันหนัก
เออก็ถูกต้องแต่ทำให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปเป็นห่วง เพราะมันมันจะคลายจากความห่วงเองจิตตัวนี้มันจะมีความอาถรรพ์
ค่ะ ค่ะ
มันอาถรรพ์มันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
ท่าน
พอพอพอคลายตัวนี้ออกแล้วจะจะไปสัมผัสได้อีก <coughs> ครับ
ท่านบอกให้ปิ่นทำใจใสๆแล้วก็ คอยรับงานต่อหน้าที่ยังมีอีกค่ะ เห็นท่านพูดอย่างนี้นะปิ่นยังไม่เข้าใจตัวเองก็ต้องทำอะไรอีก
ไม่ต้องทำใจใสไม่ต้องทำอะไรมันใสเอง
นะคะ ท่านให้เขาเงี่ยงอย่างเดียวหรือนิ่งอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ครับ มันนิ่งเฉยเกินไปก็ไม่ใช่
ปิ่นก็อยากจะ
ต้องให้เกิดเมตตา
จะอุ้ยเรื่องเรื่องนี้
เมื่อเกิดเมตตาปัญญา
มีแต่แจกป้าเดียวหลวงพ่อ มีไม่ได้เลยเงินน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเอง
ไม่เข้าใจตัวเอง นะคะ
อย่าอย่าพูดไปเดี๋ยวจะทำให้งง
เป็นชอบฟังหลวงพ่อ
ตอนนี้ไม่ต้องงงปล่อยหมดเลยแต่ปล่อยหมดให้นิ่งก็รู้ว่านิ่งแต่ว่า
หลวงพ่อเจ้าค่ะ ค่ะเป็นชอบฟังหลวงพ่อ
ให้รู้ว่านิ่งนะ
ค่ะ
รู้ว่านิ่งแล้วก็ ให้มีปิติหล่อเลี้ยง นะ
ค่ะ
อ่าเท่านั้นแหละ
ชอบฟังชอบฟังหลวงพ่อมาก
ปิติหล่อเลี้ยงก็รู้
ทุกวันนี้เปิดเนี่ยพยายามเปิดหลวงพ่อบางที มันมีหลายๆเรื่องที่คนต้องมาโทรโทรหากวนปิ่นแล้วปิ่นก็ต้องทำหน้าที่ไป แล้วทำไปก็ทำไปสัก
ด้วยไป ดีแล้ว
แล้วก็เลยบางทีเข้าเข้าหาหลวงพ่อไม่ได้บางครั้งก็อยากจะฟังแต่ธรรมะหลวงพ่ออย่างเดียวนิ่งให้ฟังอย่างเดียวอ่ะท่านเหมือนบังคับให้ปิ่นรับฟังท่านอย่างเดียวแล้วก็มา
ดีแล้วเธอ
พิจารณาตัวเองด้วย ค่ะ
ดีแล้ว ก็ทำหน้าที่ไปนะ
ชอบฟังหลวงพ่อมากค่ะ ค่ะ
ครับทำหน้าที่ไป
ค่ะ กลับขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่มากๆเลยค่ะ
ไม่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 เครียดไม่หนักดีแล้วถูกต้องแล้วไม่เครียดไม่หนักนี่เลย
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ
แต่ให้มีความความรักเมตตามันเกิดมากขึ้นเอง
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดเองรักมากเมตตาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วถูกแล้วครับ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่มากเลยค่ะ
คุณละพีเข้าใจนะ
ค่ะปิ่นชอบฟังหลวงพ่อใหญ่อย่างเดียวอ่ะอยากรับฟังอย่างเดียวรับนั่งปฏิบัติอย่างเดียวอ่ะ ปิ่นไม่เข้าใจจิตตัวเองแล้วเป็นอะไรพักนี้เปลี่ยนไป ปิ่นรู้สึกปิ่นตัวเปลี่ยนไปนะคะ
อืม เปลี่ยนไปตอนนี้
จิตใจเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ตอนนี้อ่าเขาเรียก ธาตุในกายหรือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันเริ่มปรับ มันปรับมานานแล้วมันปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ ปิ่นโดนปรับอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ที่ว่า เอ่อเคยหนักเคยตึงไม่มีแล้ว ตอนนี้เบา
ไม่เลยค่ะ เบาหมดทุกอย่างเลย
ดีแล้วครับ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะทำไปเรื่อยๆ
แต่พูดไม่ค่อยหลวงพ่อใหญ่เจ้าขาปิ่นจะตอบไม่ค่อยเป็นค่ะ แต่จิตมันรู้ตัวเอง
ก็พูดตามนี้แหละ
ค่ะ
พูดไปตามนี้แหละนะดีแล้ว
ครับ ค่ะ ค่ะปิ่นน้อมรับคำสั่งสอนของหลวงพ่อใหญ่ตลอดเวลาค่ะปิ่นชอบฟังค่ะ
ครับครับ ขอบขอบขอบคุณครับคุณออยเป็นไงคุณออย
ค่ะ
สัมผัสได้บ้างนะ ที่จะมาพูดเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ ก็ โล่งแล้วก็เอ่อรู้สึก สงบค่ะเวลาที่หลวงพ่อให้มาให้พลังค่ะ
อ่า
ค่ะ
มีเธอเป็นชื่อเหมือนกันนะชื่อเล่นชื่อออยคนหนึ่งชื่อน้ำนะ
ค่ะ
อะไรนะคุณละพีเข้าใจนะ คุณทิพย์คุณทิพย์คุณนิคมก็เข้าใจนะ เก๋ทุกคนเลย
ครับพ่อครับ
เอาแล้วทีนี้คริสติ
เข้าใจครับหลวงพ่อครับ
คริสตินก็ I will you can call me later okay
Thank you.
I will take care of you and your house doesn't have anything wrong. Your body doesn't have anything wrong. My my energy, the energy that I transmitted just now, also clean you.
Thank you.
Clear your mind, clear your worry. Okay.
Thank
Clear your mind, clear with your worry, everything. Don't worry. Do not worry. Feel the happiness in you. Feel the love, compassion, And feel the equanimity, the, the center, in the center of center of your heart. It is clear now. Already clean up.
Thank you.
Do you feel better?
I do. I feel a lot better.
Okay. You take good care. คุณคริสตินเนี่ย พูดไทยได้บ้าง แต่ว่าภาษาลึกๆ ต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขา เพราะนามสกุลบุญนาคนี่ตระกูลบุญนาคอยู่ประเทศอเมริกา ครับ อยู่เท็กซัส And you take care.
เป็นตระกูลพระราชทานครับหลวงพ่อครับตระกูลบุญนาคเนี่ยผมเองก็รู้จักท่านพลเรือตรีภูลสุขบุญนาคตอนนี้บวชอยู่ที่สัตหีบครับหลวงพ่อวัดหลวงพ่ออีครับ
You have a, you have
เป็นตระกูลพระราชทาน
ตระกูลบุญนาคนี่มากมีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนมากมายไม่ทราบเท่าไหร่เป็นล้าน
ของบุญนาคครับ
You have many บุญนาค in your <laughs> your name, your last name, your <laughs> your ancestors. But one good thing is that you are บุญนาค having morality. ตระกูลบุญนาคที่เขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีที่ว่าไปบวชไปอะไรเนี่ยเพราะเขามีตัวคุณธรรมมี morality moral. You have that moral in your blood. ครับ So you be happy. Okay. Change your mind, change your feeling. Be happy now. That's clear. Clear now. You can see your mind now. Can you feel that? Feel in the center of your heart. Then you can see the light in you. Okay.
Thank you.
And now your house is clean. Your body is clean. You do not need to believe me, but you check it from your feeling. But do not push hard. If you push, you cannot feel, and you feel the tightness, too tight. You have to be like, let it be by nature. Natural way. Understand?
Yes.
Okay. You are clear now. ตอนนี้แล้วคุณยุทธศักดิ์และทุกๆคน
นมัสการ
อ่าและ
กราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
โล่งมากเลยครับตอนนี้
หนูเล็กก็
ค่ะ
พร้อมเพรียงกันครับ
เจริญสุขนะ
หลวงพ่อ
ไม่นานผมจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อที่อเมริกาครับ
ค่ะนมัสการเจ้าค่ะหนูสุจรีค่ะท่านแม่แม่
ยินดีครับ
สาธุครับ
คริสติน่าค่ะ
อ๋อ อ๋อครับนุจรีเจริญสุขครับ
เป็นสุขนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
นุจรีเป็นไงบ้างอ่ะ
หนูก็ดีขึ้นเขาบอกว่าซี่โครงหนูข้างในมันช้ำอะค่ะ หนูก็เทอราปีอยู่
เดี๋ยวที่นุจรีไปไปโดนอะไรมาเดี๋ยวหลวงพ่อถามกันหน่อย
หกหกเขาล้มค่ะหกเขาล้มแล้วก็นอนลงไปเลยค่ะลาบทั้งทั้งทั้งหน้าอกทั้งตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อขอดูที่นุจรีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ตรงไข่ดาวค่ะ
อ๋อไข่ดาว ไม่ใช่ flower flower นี่เป็นนั่น
flower flower เจ้าค่ะ ที่ลูกสาวเขาเจียวไข่ให้นานหลายปีหนูหนูหนูเห็นว่าสวยดีหนูก็เลยเก็บเอาไว้
โอเค
ค่ะ
โอเคครับ
กราบขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
แล้ว แล้วตะกี้รับได้รับพลังไหม
หนูหนูดีขึ้นนะคะหนูดีขึ้นแล้วก็คิดว่าคงได้รับแล้วเจ้าค่ะ หนูเข้าผ่อนสบายขึ้นอะไรขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เจ็บที่ไหน
เอ่อเจ็บอยู่ตรงหลังค่ะข้างหลังข้างหลังข้างขวาก็ลงมาแล้วก็ปวดหลังทั้งสองข้างแล้วก็หน้าอกข้างซ้ายก็บางครั้งก็จะเจ็บๆแต่ว่า
อาจจะเปิดเปิดวิดีโอดิเปิดวิดีโอ
เขาก็ให้หนู
เปิดวิดีโอดิ
โอเค ค่ะ อ่า ทำยังไงเนาะ
นุจรีนี่ไก่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไก่ เปิดเปิดวิดีโอได้ไหม
ค่ะพยายามอยู่ค่ะ
อ่าให้ใครจันโน้ตช่วยสอนหน่อยเปิดวิดีโอ
ไปที่
ใครก็ได้ช่วยบอกนะ
สามจุดอยู่ที่มุมขวาบน
ครับกดที่เอ่อจุด
กำลังทำอยู่ค่ะ
จุดจุดขวาสามจุดนะครับคุณไก่คุณนุจรีครับเปิด
ข้างบน
ทำได้
เปิดแล้วครับหลวง
ได้ละ
เจ็บ
ก็
ได้
โอเค
ใหญ่ครับ
อ่ามันมันคอด้วยเธอไม่ใช่ว่าแค่ที่ มันปวดหัวด้วยนี่เธออยู่ในรถเหรอ
อยู่ในรถเจ้าค่ะเพราะวันนี้หนูมาช่วยงานการกุศลเขาคริสต์มาสฝรั่งก็ให้มาช่วยงาน
แล้วใครขับรถคุณบุญเทิน
เอ่อกลางวันนะคะดนตรี คุณบุญเทินเจ้าค่ะ
คุณบุญเทินขับรถสวัสดีครับคุณบุญเทิน
นมัสการครับ
สวัสดีครับ เอาละเดี๋ยว ให้ทุกคนคุณบุญเทินจอดรถสัก สามนาทีได้ไหม จอดรถก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะก็ได้ค่ะกำลัง
หาที่จอดรถให้ก่อน หลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนอย่าถือเลย บางทีว่าจะเลิกจะปิดแล้วจะหยุดแล้ว ก็อดไม่ได้อย่างนี้ เธอจอดรถได้ยัง
จอดแล้วเจ้าค่ะจอดแล้วเจ้าค่ะ
จอดรถได้ เอาตั้งตั้งตั้งโทรศัพท์ให้เห็นใบหน้าเธอ ทุกคนช่วยแผ่เมตตาไปที่คุณนุจรีคุณไก่หน่อย เอาที่เห็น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 ตัวของของไก่พอแล้วครับ
รับทราบครับหลวงพ่อครับ
เห็นตัวของไก่พอแต่คุณบันเทิงก็ได้คุณไอ้มองไปที่กล้องมองมองไปที่รูป ครับแล้วก็ ทำใจว่างๆ เอามือซ้ายนะคุณไก่มือซ้ายวางที่สะดือ มือขวาซ้อนทับบนมือซ้าย
ค่ะ
หายใจทาง
เจ้าค่ะ
ถ้าหายใจไม่ออกก็ไม่เป็นไรหายใจไม่สะดวกไม่เป็นไร เอาละหายใจสบายๆตามไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอทุกคนช่วยแผ่เมตตาไปที่คุณไก่หน่อยนะ ก็ทุกคนเริ่มนะครับเริ่มนะครับ